กระผมนายเสนี จิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เรื่องปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาของทุกคน ต้องร่วมมือกันแก้ไข วันที่ 26 มิถุนายน เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุดรธานี สวมเสื้อสีขาว ร่วมแสดงพลังต่อต้านยาเสพติด และร่วมกิจกรรม คนไทยหัวใจสีขาว ร่วมต้านยาเสพติด เริ่ม 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้องอุดรธานีฮอลล์ โรงแรมเซ็นทารา ยาเสพติดจะพินาศ คนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกันครับ
ยาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติ ถ้าจะแก้ปัญหาต้องใช้คนทั้งชาติ
จะใช้คนทั้งชาติ ต้องเริ่มต้นที่ใคร ถ้าไม่ใช่คุณ
หยุดเสพ หยุดซื้อ หยุดเพิกเฉย
เปลี่ยนให้มันดีขึ้น หันมาใช้ชีวิตที่มีคุณค่าต่อตัวเองและสังคม
พวกเราเริ่มแล้ว คุณล่ะ เริ่มหรือยัง ร่วมใจใส่เสื้อขาว
ร่วมแสดงพลัง
ต้านยาเสพติด
26 มิถุนายน
วันต่อต้านยาเสพติด
ยาเสพติดจะพินาศ
คนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกัน